ท่านผู้ชมคะ รัศมีพามาดูต้นกระถินนะคะ กระถินมียอดสวยงามนะคะ ท่านผู้ชมที่รักคะกระถินเป็น อาหารแล้วก็เป็นยาเป็นผักนะคะ ก็คือเอามาทานกับขนมจีนหรือทานกับน้ำพริก หรือทานเป็นกับ ก็ ทาน กับอาหารอะไรก็ได้ค่ะ ก็คือกระถินเนี่ย ช่วย ให้กระเพาะ อาหารดีนะคะ แล้วก็รักษาโรคพยาธิก็คือ ฆ่าพยาธินะคะ ก็ท่านใดที่มีพยาธิหรือมีไม่มีแต่ท่านก็ต้องทานกระถินนะคะ จะไม่เป็นมะเร็งและจะ ไม่เป็นอักเสบกระเพาะแล้วก็ ไส้ติ่งอะไรก็จะช่วยบรรเทานะคะ ก็คือ กินกระถิน เป็นอาหารแล้วก็เป็นยาเป็นประจำนะคะ ไม่อันตรายนะคะ คือกระถินนี้ปลูกง่ายนะคะ ไม่ต้องฉีดยานะคะ ก็คือเลี้ยงง่ายปลูกง่าย มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่างนะคะ ก็คือ ช่วยให้ ร่างกายอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ผิวพรรณดี แล้วก็ขับถ่ายได้ดีค่ะ แล้วก็ฆ่าพยาธิด้วยนะคะ ก็คือท่านที่เคารพคะ กระถินดีมีประโยชน์ เอามาปลูกข้างรั้วหรือว่าปลูกใส่กระถางก็ได้ค่ะ ถ้าท่านมีที่ดินน้อยก็ ปลูกใส่กระถางนะคะ เออเนี่ยกระถินสวยๆนะคะ วันนี้ตอนเย็นนะคะ รัศมีมาถ่ายทำ ไม่ได้มาเก็บกระถินแต่มาบรรยายให้ท่านผู้ชมได้ฟังค่ะ ดูท้องฟ้าค่ะ ท้องฟ้ามีดวงจันทร์นะคะเนี่ยดวงจันทร์เล็กๆท้องฟ้า โอเค ถ่ายกระถิน แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กินกระถินนะคะ มีประโยชน์ค่ะ อร่อยมากค่ะ เด็ดยอดไปกินนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวนี้